เล่นเกมนี้ด้วยเหรอวะเออ โอเคทุกคน เฮ้ยน่ากลัว ยังไม่ได้เริ่มเกมเลยสโครสโคร โอเค สวัสดีจ้า นี่คือโมโนนะคะ ตัวละครหลักที่เราจะเล่น ลูกของเวียของจริงนะทำไมมันทุกอย่างมันดูใหญ่ไปหมดเลยวะ โอเค ย่อยังไงอ๋อโอเค control นี่รองเท้าใครอ่ะ เอาหยิบมาก่อนสิ ใช้อาจจะมือก็ได้ที่จริงอ่ะทุกคนเคยเล่นอยู่นะเออ ไป รองเท้าตามเราไปตลอด โอ้โห หนึ่ง ขออนุญาต ถูกต้องถูกจริงด้วย แล้วรองเท้าเรายังรอดด้วยนะมันโดนแค่เชือกอ่ะโอ้ my gosh นี่คืออะไรน่ะเราว่าระวังรองเท้าเลยดีกว่าทุกคน ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้แล้วได้แล้ว วิ่งเลยดีกว่า ไม่ชอบบรรยากาศเกมแนวนี้แล้วมันมืดจังวะ โอ้โหออกมาดิออกมาเออ อะ นี่เกิดเหตุการณ์ กูยังไม่ตายโอ้ my god โอ เค รีบรีบรีบ รอดจ้า โอ้โหเออแตกตายเลยอ้าว ค่ะโอ้นี่ไงโอ้มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น ไม่น่าจะตาย นี่คือต้องปีนขึ้นไปใช่ปะ ยาก ควบคุมยากจังวะ อุ้ย มันมีตออะไรไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวขอหยิบรองเท้ามาก่อน มันรู้ว่าเราจำเป็นนะเนี่ย โยนไป รู้สินะ ปึ๊บ นั่นไงนั่นไง ข้าถึงเชียวโอ้โห อุ้ยโว มันมีกับดัก ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหอุ้ย ไม้นี่มันจะได้ใช้ได้จะได้ใช้ เดาเอา โอ้นี่ไง แล้วมันต้องดึงไม้มาแน่ๆเลยอ่ะ คือไหลลงสไลเดอร์ ไม้ไม้มีไม้มีไม้มีไม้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 มีไม้ ปึ๊บอุ้ย ปึ๊บ ไม่มี ปึ๊บไม่มีโอเค ขึ้นขนาดนี้เชีย อันนี้มันคือลูกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ปึ๊บ เอาไหลลงไปหมดแล้ว เออกูจะได้ อันหนึ่ง เอ อุ้ย เจอบ้านวะ บ้านโคตรใหญ่เลย อ๋อโอเค เราต้องขึ้นไปทางนี้แน่เลย เหมือนรู้ว่าเราจะมาเปิดต้อนรับอย่างดีเชียว อะไรครับเนี่ย เราก็ชนทุกอย่างไปเลย ดันดันดัน อุ้ยตรงนี้มีห้องที่เปิดอยู่นี่ หนึ่ง เข้ามาแล้ว อุ๊ย ได้ยินเสียงดนตรีอะ หือ เอ๊ะ อะไรอะแป๊บนึงนะ เออ มันแม่งเป็นภูมินี่เนนี่นะนี่เนอะไรล่ะ เฮ้ยเราช้ามาใช้อันนี้ได้เลยไหม อ๋อกดผิด โอ้โหไม่น่าได้อืม น่าจะขวานในห้องนี้แล้วแหละ โอ้เสียงดังมาก เออมาแล้ว เป็นใครน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะอยู่มานานแล้วด้วยนะดูดิมีขีดเขียนกำแพงด้วย มานี่สิ โอ้เราต้องตามไปอีก โอ้ยืนรอเชียว เฮ้ยกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนโอ้ กลับมานี่ก่อน บ้านให้อภัยแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย มันก็ ขึ้น แล้วก็ขึ้นตาม ถ้าคอมเมนต์ด่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นสินะ โอ้ อีบ้า จนมุมแล้วสินะไอ้หนูนี่ ช่วยกันช่วยกัน ขึ้นตามมาสิ ซิกแน่ๆเลยทุกคน ต้องรันซิกมาช่วยสิ ตรงนั้นแน่ๆเราต้องไปตรงนั้นซิก โอเค โอ้โห อุ้ยกุญแจอยู่ตรงนั้นทุกคนต้องปึ๊บปึ๊บโอเค เสียงเกมดังมากจริงเหรอ ดังจริงเหรอ คนหนึ่ง หายหรือเสียงเกมหาย อือ อุ้ยโอ้โห แรงเยอะดีเนาะแม่งโลกยักษ์ขนาดนี้ อุ้ย โอเค โอเคอ๋อโอเคอย่างนี้นี่เอง น่ากลัวจริง น่ากลัวหมายถึงหน้าหรือหน้า อึ๊บ อีบ้า อ๋ออ๋อได้แล้วโอเค ไม่ใช่หน้าแต่เป็นหน้าโอเคเข้าใจแล้ว ฮะเก็บกุญแจเข้ากระเป๋าเหรอเออ ทำไมกุญแจหายไปไหนอะ ต้องไปตรงไหนต่อ ต้องไปตรงไหนต่อ ออกมาข้างนอกได้แล้วสินะ อุ๊ยอะไรเนี่ยข้างใน ช่วยกันหน่อยซิกซ์ ทำไมพลังสองคนมัน ถึงเอาอยู่เนี่ย What ต้องขึ้นไปตรงนี้เหรอ ขึ้นไปไม่ได้อ่ะ หรือว่าอย่างนี้เหรอ ปึ๊บโอเค เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เออซิกซ์ ค่อยๆเอ้ย เอ้ย ออกมาแล้ว วิ่งดิรออะไร วิ่งดิ รออะไรล่ะ ซิกระวัง กำลังไป ข้างล่างข้างล่างโอ๊ยจะกลับไปทำไมล่ะ นิ่งไว้ไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคลานไปแล้วกัน ไม่จะเห็นหรอกมันมืดขนาดเนี้ย มัน save ให้แล้วเมื่อกี้เห็นแอบเห็น โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยอะ ไม่แปลกเลยที่จะเป็นโลกของยักษ์น่ะ โอ้ ซ่อนก่อนซ่อนก่อน เออเห็น ไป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  อู้ เอาเฮ้ยแล้วเราต้องไปทางไหนต่อ อ๋อโอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว <gasps> รอดแบบบุดหวิด แสงสว่างปลายทางนั่น รวม มาซิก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 ซักซิกตามมาซิกตามมา อันนี้ต้องยังไงนะ ต้องกระโดดเหรอ เอ้า เมื่อไหร่ตก นี่ไง โอ้ โอเค ซิกรอด้วย ซิก อีซิกกลับมาก่อน กด Q ใจเย็นซิก โอ้สาบานว่าฉันจะไม่ตาย จะไม่ตายนะใช่ไหมไม่เกินกระโดด โอ เค ได้แล้วได้แล้ว ไปกันเถอะซิก ซิกแมน ซิกมึงกลับมา อ๋อโอเคเราต้องตามซิก เราต้องตามซิกไปเปล่า แตกเลยกู โอ้ยซิกช่วยกูด้วย มันวิ่งมาอีกแล้ว ตายแล้ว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  ตายเลย โอเค ปล่อย วิ่งเลยไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด อ๋อโมโนกับตายแล้วเมื่อกี้ ไม่เห็นฉันหรอกไม่เห็นฉันหรอก อันนี้ไม่ยากเท่าเกมไอ้ที่เล่นจบไปเมื่อ วันอาทิตย์ที่แล้ว ตึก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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บเบี่ยงจอไปเบี่ยงจอไป ต้องขึ้นหน่อยสิ อ๋อสิ ขึ้นยังไงวะ แล้วต้อง อ๋อ ลืม
<laughs>
ยิงทำไมอ่ะ ยิงแล้วก็ไม่เอาอีกโอ้ย จะบ้า ค่อยค่อย ตายแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มันอคติอะไรกับเราหรือเปล่าทำไมมันไม่ยิงซิกวะ มาซิกซิก ไปเลย